ซ้อมฟุตบอลวันละสี่ชั่วโมง จะเก่งขึ้นไหม เก่งแน่นอนครับ แต่เก่งเรื่องอะไรบ้าง เวลาเอาไปใช้นะครับ ก็มันก็แบบก็เก่งขึ้นก็เอาชนะเพื่อนได้นะครับ แต่พอไปเจอคนที่เก่งกว่าเป็นไงครับ เราก็ไม่รู้จะเอาชนะเขายังไง ทั้งที่แบบเราฝึกเต็มที่แล้วอ่ะ ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ทุกคนควรจะรู้นะครับ นอกจากการฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วง จะสี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมง หรือยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วแต่นะครับ เราต้องได้เรียนรู้จากการซ้อมนั้นๆด้วย เราซ้อมสี่ชั่วโมงนั้นน่ะ เราได้อะไรบ้าง เราต้องรู้นะครับ เช่น ฝึกส่งบอล ฝึกไปทำไมครับ ฝึกส่งบอล เพื่อให้ส่งบอลดีขึ้น ไม่ส่งบอลพลาด เพื่อให้ส่งบอลแม่นยำ แม่นยำในระยะกี่เมตร ฝึกส่งบอลให้แม่นยำ ในระยะกี่เมตร ในสถานการณ์ไหน แบบนี้นะครับ มันก็จะแยกย่อยรายละเอียดได้มาก ซึ่งถ้าในตอนเด็กๆเขาก็จะเน้นให้ฝึกเบสิกนะครับ ทั่วไปส่งบอลระยะสั้น ระยะไกล การรับบอลส่งบอลเลี้ยงบอลนะครับ เดาะบอล เป็นพื้นฐานง่ายๆ แต่เมื่อโตขึ้นนะครับ มันก็จะมีสถานการณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง เราจำเป็นที่จะต้องรู้ด้วยนะครับว่า พอเราฝึกตรงนี้แล้วอ่ะ จะเอาไปใช้ตอนไหนของสนาม เอาไปใช้ตรงไหนของสนาม โอเคไหม สมมติเราฝึกสับขาหลอกนะครับ เราคงไม่ใช่แบบสับขาหลอกให้ฝั่งตัวเองดูถูกไหมครับ เราเอาไปสับขาหลอกคู่ต่อสู้ เพื่อให้คู่ต่อสู้หลงทางจะได้เลี้ยงหลบได้ง่าย แบบนี้โอเคไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราซ้อมอ่ะ เราต้องเรียนรู้ตัวเองสังเกตตัวเองตลอดเวลานะครับว่าเราได้อะไรบ้าง ในขณะที่ฉันกำลังฝึกอยู่เนี่ย ฉันได้อะไรบ้าง เนี่ยฝึกตั้งหนึ่งชั่วโมง ฝึกสี่ชั่วโมงมาแล้วได้อะไรบ้าง นอกจากความเหนื่อยนะครับ หรือความฟิตอย่างเดียว มันได้เยอะมากเลยนะครับ ถ้าเราสังเกตตัวเองดีๆ โอเคไหม ดังนั้นทุกครั้งที่เราซ้อมให้ตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าเราอยากเก่งอะไร เก่งนี้ เก่งในสถานการณ์ไหน เวลาไหน เอาไปใช้กับอะไร เจาะจงให้ละเอียดที่สุดนะครับ สมมติว่าเราฝึกส่งบอลให้แม่นยำ เราเอาไปใช้กับอะไร ใช้กับตำแหน่งกองกลางที่เราเล่นอยู่ แล้วเอาไปใช้ในสถานการณ์ที่คู่ต่อสู้มารุมแย่งสองคน เราจะส่งบอลแบบนี้นะ เพื่อที่จะไม่ให้คู่ต่อสู้แย่งได้ เราจะส่งบอลระยะไกลนะ เมื่อคู่ต่อสู้เข้ามารุมแย่งสองคนแบบนี้นะครับ มันก็จะเห็นความชัดเจน แล้วก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยคู่ต่อสู้มารุมแย่งสองคนแล้ว ที่เราฝึกมาไงจำได้ไหม เมื่อคู่ต่อสู้มารุมแย่งสองคน ให้เราแตะออกข้างแล้วโยนยาว แบบนี้นะครับ ตัวอย่างง่ายๆ ดังนั้นนะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับการซ้อมบอลนะครับ ไม่สำคัญว่าเราจะซ้อมมากซ้อมน้อยนะครับ สำคัญที่ว่าเราได้เรียนรู้อะไร นี่คือข้อสรุปนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้แนวคิดดีๆ มีความสุขในการเล่นฟุตบอลนะครับ